สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยววันที่ หนึ่ง เมษายนรายการของเราขอหยุดหนึ่งวันนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโนได้มีการอัดคลิปลงช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาซึ่งเขาได้พูดถึงหลายเรื่องหลายทีมด้วยกันเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันเราไปดูผลฟุตบอลระดับชาติที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปกันก่อนทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านชนะทีมชาติแลตเวียสามประตูต่อศูนย์และทีมชาติแอลเบเนียชนะทีมชาติอันดอร่าสามประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้นอกจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปลงเล่นกันแล้วก็ยังมีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนแอฟริกาและยังมีฟุตบอลรายการอื่นๆลงเล่นกันอีกด้วยซึ่งเพื่อนๆสามารถดูผลบอลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มกันที่ข่าวนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนดีกว่าวันนี้เราไปเริ่มกันที่ทีมยูเวนตุสกันฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรยูเวนตุสได้ออกแถลงการประกาศปลดติอาโกมอตตาให้ออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วถัดจากนั้นไม่นานสโมสรยูเวนตุสก็ได้มีการออกแถลงการประกาศแต่งตั้งอีกอร์ทูดอร์อดีตเฮดโค้ชของทีมลาซิโอให้เข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมยูเวนตุสอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเขาจะได้รับสัญญาคุมทีมระยะสั้นจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นแต่ก็มีออปชั่นสามารถขยายสัญญาคุมทีมให้ออกไปอีกหนึ่งปีด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาเยิร์นมิวนิกฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเขาได้รายงานว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและทีมไลป์ซิกกำลังให้ความสนใจในตัวของไทเลอร์ดิบลิงนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อายุ สิบเก้า ปีของทีมเซาท์แฮมป์ตันเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทีมเสือใต้ยังไม่มีการเข้าไปติดต่อพูดคุยกับทางนักเตะนอกจากสองทีมจากลีกเยอรมันที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมไก่เดือยทองที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกันข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเลเวอร์คูเซ่นฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเขาได้รายงานว่าทีมเลเวอร์คูเซ่นได้เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ให้กับฟลอเรียนเวิร์ตนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกเพื่อให้นักเตะได้พิจารณาแล้วในสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้นักเตะอยู่กับทีมเลเวอร์คูเซ่นอย่างน้อยจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่เริ่มใช้ได้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก รวมอยู่ด้วยและทีมเลเวอร์คูเซ่นมีความคาดหวังว่านักเตะจะยอมตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่กับทีมห้างขายยาต่อไปซึ่งตอนนี้ก็มีทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมบาเยิร์นมิวนิกสองทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะทีมเสือใต้พวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเงินประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร พร้อมกับเงินค่า add-on อีกจำนวนหนึ่ง เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยทีเดียว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea เป็นข่าวเกี่ยวกับเจดอนซานโชนักเตะที่กำลังมีข่าวว่า ทีม chelsea จะส่งตัวกลับไปทีมปีศาจแดง เมื่อไม่นานมานี้ ข่าวการส่งนักเตะกลับไปยังทีมปีศาจแดง มีการรายงานออกมาเรื่อยๆ เริ่มจากข่าวบอกว่าในสัญญายืมตัว มีเงื่อนไขส่งตัวนักเตะกลับได้ ถึงแม้ว่าเงื่อนไขบังคับซื้ออย่างถาวรจะถูกใช้แล้วก็ตาม และยังมีข่าวลือออกมาอีกว่า ทีม chelsea ได้ตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาจะส่งตัวนักเตะกลับไปที่ทีมปีศาจแดง และยินดีที่จะจ่ายค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งที่ผ่านมาเดวิดออสตินก็เคยได้บอกว่า ในสัญญายืมตัวของนักเตะ มีเงื่อนไขที่สามารถส่งตัวนักเตะกลับได้ ถึงแม้ว่าเงื่อนไขบังคับซื้อจะถูกใช้แล้วก็ตาม ซึ่งถ้าทีม chelsea ต้องการจะส่งนักเตะคืนตามที่เป็นข่าวจริงๆ ทีม chelsea จะต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านปอนด์ แต่จนถึงตอนนี้ ทีม chelsea ยังไม่มีทีท่าว่า พวกเขาจะต้องการส่งตัวนักเตะกลับคืนทีมปีศาจแดง ตามที่มีข่าวลือออกมาเลย และถึงแม้เดวิดออสตินจะออกมาพูดแล้ว แต่ข่าวลือเรื่องที่ทีม chelsea จะส่งตัวนักเตะกลับไป ก็ยังมีออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงผ่านช่อง YouTube ของเขาว่า ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีบทความและรายงานมากมายเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะ ซึ่งความเป็นจริงในรายละเอียดสัญญายืมตัวนี้ก็คือ chelsea ได้ยืมตัวซานโชมาจากทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีเงื่อนไขบังคับซื้ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มูลค่าจะจบที่ค่าตัวเท่าไหร่นั้น มันขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ซานโชได้ลงเล่น และอันดับในตารางพรีเมียร์ลีกของ chelsea ด้วย แต่นอกจากนี้ทีม chelsea ยังมีอีกหนึ่งออปชั่นซ้อนออปชั่น นั่นก็คือทีม chelsea สามารถจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม เพื่อให้ไม่ต้องเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะได้ โดยให้ส่งตัวนักเตะกลับไปยังแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้ ทีม chelsea มีสิทธิ์เลือกใช้เงื่อนไขนี้ได้ตามสัญญา แต่จะอย่างไรก็ตาม จากข้อมูลของผมในตอนนี้ ทีม chelsea ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น chelsea ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเก็บนักเตะเอาไว้หรือจะส่งนักเตะกลับคืนทีมปีศาจแดง และ chelsea ยังไม่มีการติดต่อกับแมนยูเพื่อส่งตัวนักเตะกลับเลย ซึ่ง chelsea จะมีการพิจารณาถึงเรื่องนี้ในเวลาที่เหมาะสม และอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องทราบก็คือ ในมุมของแมนยู ทีมปีศาจแดงต้องการขายนักเตะอย่างถาวร และทีมปีศาจแดงก็หวังว่าซานโชจะได้อยู่กับทีม chelsea อย่างถาวร ตอนนี้ในมุมของทีมปีศาจแดง ไม่มีชื่อของเจดอนซานโชอยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาลหน้าเลย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool ที่ผ่านมาฟาบริซิโอโรมาโนได้เคยรายงานว่า ทีมหงส์แดงสนใจในตัวของดีนฮุยเซ่นนักเตะกองหลังวัย สิบเก้า ปีของทีมบอร์นมัธและได้มีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะแล้วด้วย ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้มีการอัปเดตข่าวนี้เพิ่มเติมในช่อง YouTube ของเขาว่า ทีมยูเวนตุสได้ขายดีนฮุยเซ่นในราคา สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ให้กับทีมบอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แต่ทีมยูเวนตุสได้ใส่เงื่อนไขแบ่งกำไรการขายนักเตะต่อไปในอนาคต อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงในสัญญาด้วย และทางทีมบอร์นมัธก็ได้ใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ลงในสัญญาของนักเตะ และเมื่อนักเตะได้ย้ายมาร่วมทีมบอร์นมัธแล้ว นักเตะได้ทำผลงานได้ดี จึงมีหลายทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะ ซึ่งตอนนี้ทีมที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ก็จะมีชื่อของทีม chelsea พวกเขาได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะ ส่วนทีม liverpool พวกเขาติดตามนักเตะอย่างใกล้ชิด พวกเขามีความชื่นชอบนักเตะรายนี้จริงๆ และได้มีการเข้าไปติดต่อสอบถาม ข้อมูลกับทางเอเย่นนักเตะแล้วด้วย ทีมนิวคาสเซิลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะ แต่พวกเขาคงต้องรอลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกเสียก่อน เพื่อที่จะดึงดูดตัวนักเตะได้ ขณะที่บาเยิร์นก็ได้มีการส่งแมวมองเข้ามาดูนักเตะอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม และทีมเรอัลมาดริดก็ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังไม่จริงจังอะไรมากนัก เพราะพวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาจะซื้อนักเตะกองหลังมาเพิ่มหรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ